เรื่องหน้าตาสีผิวพระเยซู เป็นประเด็นที่หลายคนต่างอยากรู้กันมาก ในบางครั้งก็ได้ยินมาว่าพระองค์เป็นชายผิวดำ ที่มาจากฝั่งแอฟริกา หรือเป็นชายหนุ่ม ผู้มีตาสีฟ้า ผมสีทองจากตะวันตก วันนี้เรามาค้นหาคำตอบด้วยกันค่ะ จากประวัติ พระเยซูเป็นคนยิวเกิดที่ประเทศอิสราเอล ในเบธเลเฮม พระองค์พูดได้3 ภาษา อาราเมก หรืออาราเมก ฮีบรู และกรีก พื้นฐานพระเยซูจึงเป็นเหมือนกับคนยิวทั่วๆไป ที่มีสีผิว สีน้ำตาล ตา และผม มีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งนักวิชาการด้านพระคัมภีร์ ลงความเห็นว่า พระเยซูมีผมสั้น อ้างอิงจากคำพูดอาจารย์เปาโล ที่ว่าผู้ชายไว้ผมยาวก็เป็นเรื่องน่าละอาย พระองค์มีหนวด สังเกตจากช่วงที่พระองค์ถูกปุโรหิตจับตัวไปทรมานก่อนตรึงกางเขน พอมีบันทึกว่า คนกลุ่มนี้ได้กระชากหนวดของพระองค์จนเลือดซึมออกมา พระลักษณะภาพรวมของพระเยซู จะออกไปทางรับบี อาจารย์ นักปราชญ์ ผู้พยากรณ์ที่มีรูปร่างผอมโปร่ง แข็งแรง บางคนคิดว่าพระเยซูตากแดดเยอะ น่าจะมีผิวสีแทน ก่อนรับใช้ พระองค์เป็นช่างไม้ ช่วงรับใช้ พระองค์ก็ใช้ชีวิตสมถะ เรียบง่าย ประมาณว่าค่ำไหนนอนนั่น ไม่เรื่องมาก พอน้ำจากบ่อพระองค์ก็ดื่ม พระเยซูได้ออกไปสั่งสอนตามธรรมศาลา และหมู่บ้านต่างๆ เพราะความรอดเริ่มต้นที่ยิวก่อน ค่อยไปยังคนต่างชาติ มีอยู่ช่วงหนึ่ง ภาพพระกายของพระองค์ได้เปลี่ยนไป ต่อหน้าสาวก พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเหมือนดังดวงอาทิตย์ ซึ่งก็สอดคล้องกับพระธรรมวิวรณ์ ทีนี้เรามาหาคำตอบด้วยกัน กับแนวคิดที่ว่า พระเยซูเป็นคนผิวดำ ที่มาจากฝั่งแอฟริกานั้นมาจากไหน 1. มาจากหนังสือนอกพระคัมภีร์ ที่นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านพระคัมภีร์ส่วนใหญ่ไม่ให้การยอมรับ 2. จากเอกสารที่มีความคลุมเครือ ยกตัวอย่าง เมื่อปี 1947 ได้มีการค้นพบชิ้นส่วนเอกสารเล็กๆ เป็นจำนวนมาก จากถ้ำคุ้มราน โดยอ้างว่าคล้ายคลึงกับหนังสือม้วนทะเลตาย ซึ่งเขียนบอกลักษณะทางกายภาพของพระเยซูเอาไว้ ในข้อความที่ว่า ในคืนอันมืดมิด เราไม่สามารถมองเห็นเด็กนั้นได้ สีผิวของเด็ก เป็นเหมือนยามค่ำคืน ลูกชายนางมารีมีสีผิวเข้มกว่าพ่อแม่ พอนักวิชาการเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง แจ็คพอตแตก พอเป็นเรื่องโกหก ชื่อของนักวิชาการ และศาสตราจารย์ที่ให้ข้อมูลในเรื่องนี้ กลับไม่มีตัวตนอยู่จริง คำถาม มีคนเชื่อไหมว่า พระเยซูเป็นชาวแอฟริกันผิวดำ ขอตอบแบบตรงไปตรงมานะคะ มีค่ะ หนึ่งในนั้นคือ คริสเตียนชาย ชาวแอฟริกันผู้โด่งดังท่านหนึ่ง แต่ถ้าเราศึกษาจากพระคัมภีร์ในปฐมกาลบทที่ 10 เรื่องลูกชายโนอาห์3 คน คือเชม ฮาม ยาเฟต เราจะพบว่าคนยิวมาจากเชื้อสายของเชม ส่วนฝั่งแอฟริกัน มาจากเชื้อสายของฮาม ประเด็นนี้ก็สรุปชัดเจนนะคะ ยิวและแอฟริกันเป็นคนละเผ่าพันธุ์ นอกเสียจากว่าจะมาแต่งงานกันเองทีหลังเช่นโมเสสที่ได้แต่งงานกับหญิงเอธิโอเปีย พระเยซู ลงมาบังเกิดผ่านเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด ซึ่งในพระคัมภีร์บันทึกว่ากษัตริย์ดาวิด เป็นคนผิวแดงๆ พบใน1ซามูเอล 16 ข้อ 12 และ1ซามูเอล 17 ข้อ 42 3. จากกะโหลกศีรษะของคนยิว ที่นักวิทยาศาสตร์ ได้คัดเลือกหัวกะโหลกมา ซึ่งเป็นของใครก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ของพระเยซู จากนั้นก็นำไปเอ็กซเรย์ โหลดเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อวาดรูป ใส่สีผม สีผิว สีตาของคนสมัยนั้นเข้าไป ซึ่งหลายฝ่ายต่างก็รู้ว่านั่นเป็นการคาดเดาแบบสุ่มตัวอย่าง เพื่อสร้างรูปจำลองขึ้นมา อีกทั้งจะไปเอากระดูกคนที่เกิดในช่วง 2,000 ปีมาจากไหน เพราะปีค.ศ. 70 กองทัพโรมันได้ถล่มอิสราเอลจนพังพินาศย่อยยับ เป็นเหตุให้ คนยิวได้กระจัดกระจายออกไปทั่วโลก และอิสราเอลก็เพิ่งมาตั้งประเทศ เมื่อปี 1948 เท่านั้น ในบางท่าน ก็ได้นำข้อคัมภีร์นี้ มาอ้าง นี่ไง หน้าตาพระเยซู ในอิสยาห์ 52 ข้อ 14 โดยคนจำนวนมาก ตกตะลึงเพราะท่าน หน้าตาของท่านเสียโฉมมาก เหลือที่จะเหมือนคน และรูปร่างของท่านก็เสียโฉม เหลือที่จะเหมือนมนุษย์ อิสยาห์ 53 ข้อ 2 เพราะท่านเจริญขึ้น เฉพาะพระพักตร์พระองค์ อย่างต้นอ้อ และเหมือนรากที่แตกหน่อ มาจากพื้นดินที่แห้งแล้ง ท่านไม่มีความงามหรือความสง่างาม ที่จะให้พวกเรามองดู และไม่มีรูปลักษณ์ ซึ่งจะให้เราพึงปรารถนา ถ้าอ่านข้อถัดไปทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้น อิสยาห์ 53 ข้อ 4 แน่ทีเดียวท่านได้แบกความระทมทุกข์ของพวกเรา และหอบความเศร้าโศกทั้งหลายของพวกเราไป ถึงกระนั้นพวกเราก็ยังถือว่าท่านถูกตี ถูกโบยตีจากพระเจ้าและถูกข่มใจ พระคัมภีร์ในบริบทนี้เป็นการพยากรณ์ถึงการทนทุกข์ก่อนสิ้นพระชนม์ที่กางเขนของพระเยซู สรุปกะโหลกศีรษะ และกระดูกของพระองค์ก็อยู่ครบ เพราะพระองค์ตายแล้วฟื้นคืนพระชนม์ในวันที่3 จากนั้นพระองค์ก็ปรากฏตัวต่อหน้าสาวก ในลูกา 24:39 จงดูมือของเรา และเท้าของเราว่าเป็นของเราเอง จงคลำตัวเรา และดูเถิด เพราะว่าผีไม่มีเนื้อและกระดูกทั้งหลาย เหมือนพวกท่านเห็นเรามีอยู่นั้น พระองค์ถูกรับขึ้นไปบนสวรรค์ต่อหน้าสาวก500 คน แนวคิดพระเยซูเป็นเหมือนคนตะวันตกมาจากไหน 1. จากกลุ่มลัทธิสอนผิด โดยมีคำสอนที่ว่า ผิวสีดำเล็งถึงความบาปและคำแช่งสาป ส่วนนางมารีก็เป็นคนผิวขาวเหมือนชาวตะวันตก ดังนั้นก็ไม่แปลกอะไรที่พระเยซูจะมีตาสีฟ้าผมสีบลอนด์ 2. จินตนาการจากภาพวาดงานศิลปะ โดยจิตรกรที่มีชื่อเสียงและไม่มีชื่อเสียง เพื่อจำหน่ายผลงานให้กับนักสะสมงานศิลปะ ซึ่งกลุ่มผู้ซื้อ อาจจะเป็นคริสเตียนหรือไม่ใช่คริสเตียนก็ได้ ดังนั้นในกรณีที่เป็นงานศิลปะ เราก็จะพบพระเยซู ในทุกสีผิว สีตา สีผม 3. หนัง ละคร ภาพยนตร์ ที่มุ่งเน้นความบันเทิง 4. อิทธิพลจากจักรพรรดิคอนสแตนตินแห่งโรม ที่ได้ประกาศศาสนาคริสต์ เป็นศาสนาประจำชาติ งานศิลปะส่วนหนึ่ง ก็ได้รับอิทธิพลมาจาก เทพเจ้ากรีกโรมัน เช่น อพอลโล เทพแห่งดวงอาทิตย์ ที่มีรูปรัศมีวงกลมรอบศีรษะ หรือมีแสงออกมาจากศีรษะ หรือมีสัญลักษณ์บางอย่างรอบๆศีรษะ ซึ่งรูปภาพลักษณะนี้ก็จะพบในพระเยซู รวมถึงเหล่าสาวกของพระองค์อีกด้วย งานศิลปะประเภทนี้ ก็จะพบในกลุ่มที่กราบไหว้ บูชา ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ด้วยเช่นกัน ถ้าเรายึดตามหลักการพระคัมภีร์ หากจะสื่อถึงพระเยซูหรือสาวกของพระองค์ ภาพต่างๆก็จะไม่มี รัศมีวงกลมรอบศีรษะแต่อย่างใด 5. ภาพสเก็ตจากผ้าห่อพระศพของพระเยซูแห่งตูริน โดยตำรวจจากอิตาลี ได้ใช้เทคโนโลยี เข้าไปวาดภาพโดยเริ่มตั้งแต่อายุ 33 ไปจนถึงอายุ 12 ปี บุคคลในภาพนี้มีส่วนสูงอยู่ที่ 177 เซนติเมตร ในปี 1988 มีคนนำผ้าห่อพระศพ ไปทดสอบทางวิทยาศาสตร์ ผลปรากฏว่า มีอายุอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 14 ทำให้หลายฝ่าย ต่างสรุปออกมาว่า เป็นของปลอม แต่ถึงกระนั้นก็มีคนเชื่อว่าเป็นพระเยซูตัวจริง โดยเช็คจากเลือดตามจุดต่างๆ เช่น รอยช้ำที่โหนกแก้ม รอยแผลเฆี่ยนที่หลัง รอยตะปูที่มือ หอกแทงตรงสีข้าง เหรียญปิลาตที่นำมาปิดตาคนตาย โดยกลุ่มที่เชื่อว่าเป็นพระเยซูตัวจริงนี้ ได้นำชิ้นส่วนของผ้าเข้าไปตรวจสอบใหม่อีกครั้ง คำนวณทุกอย่างใหม่หมดด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ของปี 2019 ได้อายุของผ้าออกมา ซึ่งผ้าผืนนี้มีอายุอยู่ที่ 1,300 ปี ถึง 3,000 ปี นี่คือภาพตัวอย่างอัปเดตใหม่ของพระเยซู ส่วนบุคคลที่ไม่เชื่อนั้น เขามีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับผลตรวจเลือดจากผ้าห่อพระศพแห่งตูริน เพราะผลตรวจเลือดในปี 1997 โครโมโซมที่ได้คือ XY ในปี 2016 โครโมโซมที่ได้คือ YX ซึ่งเป็นประเด็นทำให้หลายฝ่าย ไม่เชื่อถือเพราะข้อมูลไม่นิ่ง และข้อมูลมีการถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขใหม่ตลอด ที่สำคัญ ไม่มีใครล่วงรู้ถึง DNA ของพระเยซูจริงๆ พระเยซูลงมาบังเกิดโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้น เลือดของพระองค์ไม่น่าจะเหมือนกับมนุษย์ทั่วไป ส่วนเรื่องสีผิว รูปร่างหน้าตา บางท่านก็ให้ความสนใจ บางท่านก็ไม่ให้ความสนใจ บางคนไม่คิดมากเพราะไม่สำคัญ พระเจ้าทอดพระเนตรที่ภายในไม่ใช่ภายนอกเหมือนอย่างมนุษย์ แล้วทำไมประเด็นเรื่องสีผิวรูปร่างหน้าตาพระเยซูถึงเป็นเรื่องใหญ่ เพราะในบางกลุ่มคนค่อนข้างคิดมาก เซนซิทีฟ คือไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้ง่ายๆ ข้อความต่อไปนี้ไม่ได้เหมารวมนะคะ ในกลุ่มคนที่อยากให้พระเยซูเป็นคนดำ ขออนุญาตอธิบายนิดนึง คำว่าคนดำไม่ใช่คำหยาบคาย หรือเป็นคำดูถูก ดูหมิ่น แต่อย่างใด เพราะในแถบแอฟริกา คนดำเขาก็เรียกแทนตัวเองว่าคนดำ คนขาวเขาก็เรียกแทนตัวเองว่าคนขาว คือเป็นคำพูดที่ใช้เรียกกันปกติทั่วไป แต่ถ้าท่านใดไม่สบายใจ ก็ขอให้ดูเป็นเคสๆไปเพื่อความปลอดภัย ในสวัสดิภาพและมิตรภาพอันดีนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มคนขาวก็อยากให้พระเยซูเป็นคนขาว ในกลุ่มคนจีนก็อยากเห็นพระเยซูเป็นคนจีน ในกลุ่มคนลาตินก็อยากเห็นพระเยซูเป็นคนลาติน ในกลุ่มคนยิวก็ไม่ค่อยปลื้มพระเยซูก็อยากให้พระองค์เป็นคนชาติอื่นไปเลย ส่วนคนยิวที่เชื่อพระเยซูและเดินติดตามพระเยซูก็ภูมิใจที่พระเยซูเป็นคนยิว คำถาม จริงหรือที่ไม่มีรูปภาพพระเยซู คำตอบคือจริงค่ะ ในบัญญัติ10ประการ พระเจ้าสั่งห้ามไว้ ไม่ทำรูปเหมือน หรือรูปภาพแกะสลักใดๆ เพื่อนำมากราบไหว้บูชา เพราะคนอิสราเอลได้กราบไหว้บูชาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาแล้ว เช่น วัวทองคำ งูทองสำริด ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ และพระบาอัลเป็นต้น พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ เราสามารถติดต่อกับพระองค์ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ต้องพึ่งพาสื่อกลางอื่นใด และมีตัวช่วยอื่นในการเข้าเฝ้าพระเจ้า เช่น รูปปั้น หรือแม้แต่ภาพพระเยซู เพราะพระองค์ผู้สูงสุด สถิตอยู่กับผู้เชื่อทุกคนในทุกสีผิว ทุกเผ่าพันธุ์ ทุกที่ ทุกเวลา และทุกคน ในยอห์น 4:24 พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และคนทั้งหลายที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการพระองค์ในจิตวิญญาณและในความจริง แต่ที่แน่ๆ พระลักษณะของพระเยซูคริสต์หลังฟื้นคืนพระชน พระองค์ได้รับกายใหม่ที่เรียกว่าเป็นกายสวรรค์ นี่คือกายปัจจุบันของพระองค์ ซึ่งไม่ได้มาจากแนวคิดของใคร ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 1 ข้อที่ 14 ถึง 17 และวิวรณ์บทที่ 19 ข้อที่ 12 ถึง 16 ท่านยอห์นคือสาวกคนสนิทของพระเยซู ได้พบกับพระองค์อีกครั้งหลังจากที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ นี่คือลักษณะรูปร่างหน้าตาที่ท่านยอห์นได้พบกับพระเยซู เส้นผมของพระองค์ขาวเหมือนหิมะ มีดวงตาดั่งเปลวเพลิง เท้าของพระองค์เป็นเหมือนทองเหลืองเงาอร่าม เสียงพระองค์ดุจน้ำมากหลาย ใบหน้าของพระองค์เป็นเหมือนดั่งดวงอาทิตย์ สุดท้าย ไม่ว่าพระเยซูจะมีหน้าตาสีผิวแบบไหน ตามขีดความสามารถของมนุษย์ที่พยายามจะอธิบายพระลักษณะของพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้จักพระเยซูอย่างชัดเจน แท้จริงแล้วสำหรับเรา พระองค์คือผู้ใดในพระคัมภีร์
Who do you think I am?
You are the Son of God.